สบายดีพ่อแม่พี่น้องเอฟซีทางฝั่งไทยฝั่งลาแล้วก็ฝั่งต่างประเทศน้นำเลยทุกคนมื่อน,นี้พกกระสีอีกแล้วในส่องสสีสพะอิสโกสบายดีทุกคนตอนนี้จะเป็นเวลาประมาณแปดโมงเช้า,าทุกคนซึ่งว่าสีก่กะซิมาเฮ็ุภารกิจของสีต่อนอกก็คือการคุดหนานเห็ดมักถั่วทุกคนตะกี้เนาะสี่ละว่าสิปูมักถั่วลิสงแต่เปลี่ยนแผนมาเป็นนา กลวฟักงาวนั่นคนซึ่งว่าอ่ากัวทั่วลิสงแม่นบ้านสีโบโบสู้มีไผ่ได้ปลูกแลยค่ะมันเป็นยักเนาะทุกคนก็นเลยต้องปลูกสามฤดูกาลเท่านั้นตอนนี้กะเป็นฤดูกาลที่ว่าปลูกพักหลายกลัวเนาะทุกคนทั่วแม่นมันสีงักเพราะว่ามันต้องได้ปลูกในด,ดินทรายแต่บ้านสีแม่นเป็นดินเหนียวเนานะก็เลยเอาไว้ปลูกบัดยามฝนเนาะทุกคนเพราะทุกคนไปซื้อพ่อก็เลยอย,ยอยู่ไฮส่วนคือเก่าเนาะตอนนี้สิคะ เออหนึ่งข้าวเห็ดกินไม่ยังเรียบร้อยแล้วให้ไก่ป่อ,อยแห่เนาะสีกว่าสีมาคุดซืบต่อ,อส่วนของสีบ้ให้อีเม่ว่าตองเลยทุกคนส่วนนี้นี่มือนาสีก็ได้คุดไปนะทคนเดี๋ยวสีวให้เบิ่งเจอที่สีคุดไปนะทคนสีได้อยู่ประมาณห้าคั้นคู่หนึ่งสองสามสี่ห้าเนาะนาสีเป็นนานพักทุกคนอีเมะว่าในมันสีพออยู่ว่าควนว่าได้ ได้แล้วสิวะอ่าคุดให้เพิ่นซักคุดให้เพื่อนลู่อ่าผักหอมปอมเพิ่อวมาสิลู่ของหอมปอมสีกันเลยได้แต่หาอันนี้นะทุกคน่าคันคู่สีสิมาปั๊บแบบให้มันเป็นดินแบบดินไม่น้อยแน่นอะอันที่มันสีแบบใหญ่ๆที่เขาต้องคุดคุดคุดซับซับให้มันเป็นน้อยประมาณนี้เนาะกระเตะกระจายกันเลยป้าทุกคนลุยกันเลย อ่ะทุกคนสืบต,ต่อเหตุการณ์กิจของเราติดต่อทรับสินตอนนี้จะคือลมแบบสุดยอดเลยทุกคนเมื่อวานเนี่ยป้าหนาวแห้งอี้แต่มันก็หนาวมากสามสี่มือเลยก็หนาวแล้วแต่ว่าเมื่อวานนี่หนาวแห้งอี๋เมือ่อนีนจะกว่าหนาวแห้งอีกทุกท่นหาวสีหนาวขึ้นหนาวขึ้นนะทุกคน สสิสัสเาหลายคนก็อาจจะสงสัยเนะทุกคนว่าสีเป็นยังต้องเฮ็ดทีละขั้นตอนเป็นยังต้องอาดคลิปตัดแต่ละขั้นตอนแต่ละมือไปนะทุกคนสาเหตุก็คือว่าสีบุคคลมีเวลาทุกคนอตอนเช้าสีกับสี เด็อ่าเยกเกี่ยวกับกันอ่าเกี่ยวกันนีเ้เงินนี่ทุกคนเป็นเงินแล้วอ่าประมาณสี่โมงสี่กระตหายนแล้วทุกคนสี่ก็ต้องเริ่มตั้งแต่เก้าโมงพี่เริ่มเกียมเครื่องไปหาเพราะว่าสีขาดเรืองได้ทุกคนเลยขายเสื้อผ้านำดูหาน้านจ้าดูวัไก่ทุกคนแถวตลาดนั่นแหละสี่เคยไปอนันเอาขาตั้งกองนี่เนาะจิบคนก่อนพุกล่า แต่สียังพันได้รีวิวด้วยว่าสีเป็นอะไรนีอะขายเชฟนะทุกคนเป็นขนมขนมหวานแต่เสื้อผ้าน้านตอนเท้าซีจะเหตุเ,เกิดข้างสวนแบบนี้แหละค่ะตอน,นสวยๆจะไหนจะไปหาหน,น้าทุกคนไปหาไปขายเชฟ เลยต้องไปตัดแต่ละคลิปไปเพื่อต่อนะคะพี่เสียงตั้งยูทูบใหม่ๆนะทุกคนแบบสีพาเละผ่านนั้นผ่านนี้ตอนนี้คือแบบบุคคลมีเวลาก็เลยเบ่ได้พาไปนะทุกคนแต่ว่าสีก็ยังสีพาไปอยู่เดอ้อพาไปบ้านต่างๆนะทุกคนสีมากไปแต่แต่ว่าส่วงบุคคลมีเวลาก็เลยไปและอีกอย่างก็ไปผู้เดียวอีกนะทุกคน ใแมวต่อยคนเดียวยาว้านได้คนละแต่สิคือ,อยากายยไปอยู่ดดิมันอยากแข่มัน หลังจากที่ว่าห้าวันซับๆๆเรียร้อ,อยแลวนะมันจะเป็น่างนี้เดี๋ยวสี่จะฮ็ดใ,ให้มันเปนเปีบยนไทุกหนาะนะทุกคนนะกนจะนะก็ามาฮดเลยฮดแล้วกะแล้วก็ปับป๊บๆๆอีกหน่อยลวกะพักดินไว้ประมาณมือหนึ่งเนาะล้วกะจัดการเลยทุกคนแตทุกคนซื้อต่อแถวบานสีก็คือแบบดินหลายปลูกยนังก็แบบหลาย ตัวหนสะดวกพามีดีเนี่ยยืนในเมืองต้นไมก้ก็เกือบเรเห็น เดี๋ยวเงขาคุมาตน้าทาอีเมทุกคน ทุกคนตอนนี้สิกระซับดินเป็นชีเฮียโค้ยแล้วเนาะนะทุกคนอันนั้นก็คือขาตังกองสีนะอันนี้เดี๋ยวเนาะอีอเดี๋ยวจากนั้นสีอะสีเอาน้ำมาฮดเนาะทุกคนแล้วก่ะพักดินไว้ประมาณมื้อหนึ่งล้วก็เอาเม็ดพันมาเริ่มปลูกกันเลยทุกคนสีเริมเก็บอ่า กาตั้งคอ่กันว้ <Wow. S 1> ายจ้างนั้นเลยจ้างนั้นสิจะเอาน้ำมาโคตนะทุกคนป่ะทุกคนไป mm hmm. เปิดไดกันเลยเนาะ ใจสีปูใกลยมาเบ่งกันบ้าสีปูมาสิขึ้นหรือเปล่าดกนเอ้าลูอูกอืกนอืมอือกินข้าวเลยดะอื้ออาลูกนอข้าวสารนอน

แป่งโธ่ลืหลมห่างเพราะว่าเพิ่นเอาไปปลูกอ่าเพิ่นเอาไปหดส่วนพักนั้นแมน่นอีหลีจ้ะใหญ่เลย,ยทุกคนอือโอ้น้ำไหล

พศและกปลาปะไว้ประมาณคืนหนึ่งทุกคนแล้วมือประมาณมือ้อเพื่อแะละมาเอาเม็ดไฟ ทุกคนได้เรียบร้อยแล้วทุกคนมือนี้สีกาสำเร็จภารกิจไปแล้วเนาะก็คือการซับดินละกาการอ่ะพดไว้กันนะทุกคนปาไว้อีกประมาณมือหนึ่งประมาณมือหือเนาะมือที่สีเอาเม็ดมาปูกทุกคนก็คือเม็ดพันมันเนาะอ่า ็นถั่วฝักยาวน่าจะเป็นแบบสําเร็จทูคือค,คนอีแม่ซื้อมาแต่เพิ่นยังไม่ปลนะูกนะสิเลยสิปลูกลองเบิ่งว่าสีปลูกมาสิเป็ดหรือบอนะทุกคนรอติดตามต่อไปนะทุกคนว่าสีสิปลูกถั่วฝักยาวขึ้นหรือบอลนะทุกคนเนาะทุกคนสิจะได้จกคลิปล้ะเดอ้ออย่าลืมกดไลค์ like, กดแชร์ share, กดติดตามเป็นกำลังใจสิแนทุกคนเด้อ๊ายบาย